สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางทีเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย การตัดสินใจของเรามันดูขัดขัดกับเหตุผลยังไงก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ มาดูมุมมองทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมทางการเงินของเรา โดยอิงจากบทความงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นเลย
ค่ะ คือจริง ๆ เรื่องนี้มันมีศาสตร์ของมันเลยนะคะ เรียกว่าการเงินเชิงพฤติกรรม หรือ behavioral finance ซึ่งเป็นการเอาหลักเศรษฐศาสตร์การเงิน มารวมกับจิตวิทยา เพื่ออธิบายว่า เออทำไมการตัดสินใจเรื่องเงินของเรามันถึง ไม่ได้ตรงไปตรงมาตามทฤษฎีเสมอไปนะคะ อารมณ์ความรู้สึกนี้มีผลเยอะมาก
น่าสนใจครับ ผมเคยอ่านเจอในหนังสือ Psychology of Money เขาบอกว่าไม่มีใครเป็นคนบ้าใช่ไหมครับ หมายถึงว่าทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองในการตัดสินใจเรื่องเงิน ซึ่งมันมาจากประสบการณ์หรือพื้นฐานที่ต่างกันไป
ใช่เลยค่ะ แต่ละคนมีโลกทัศน์เรื่องเงินไม่เหมือนกันเลย ซึ่งประสบการณ์พวกนั้นล่ะค่ะ ที่มักจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าอคติทางพฤติกรรม หรือ behavioral biases ขึ้นมา
อคติมีอะไรบ้างครับที่เจอบ่อย
คือคนเราเนี่ยจะรู้สึกเจ็บปวดกับการขาดทุน มากกว่าดีใจตอนได้กำไรเท่าๆกัน แบบว่าบางงานวิจัยบอกว่ารู้สึกแย่กว่าเป็น2เท่าเลยนะ
ๆ โห2เท่าเลยเหรอครับ
ค่ะ นี่เลยเป็นสาเหตุหลักๆ ของพฤติกรรมที่ชอบพูดกันว่า รีบขายหมูแต่ถือหุ้นเน่านะคะ เพราะการยอมรับว่าขาดทุน ตัดใจขายมันทำใจยากกว่าเยอะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเป็นเรื่องความรู้สึกล้วนๆเลยนะ แล้วมันเกี่ยวกับความมั่นใจเกินเหตุหรือ overconfidence ด้วยไหมครับ ที่บางคนแบบ กล้าเสี่ยงมากๆ หรือซื้อซื้อขายขายบ่อนเกินไป
เกี่ยวเลยค่ะ เชื่อมกันได้เลย ความมั่นใจเกินเหตุก็คือการที่เราเชื่อในความสามารถหรือสัญชาตญาณตัวเองมากไปหน่อยทำให้ประเมินความเสี่ยงต่ำไป หรือบางทีก็ซื้อขายบ่อยเพราะคิดว่าตัวเองเก่งจับจังหวะตลาดได้แม่นหรือไม่ก็ไม่ยอมกระจายความเสี่ยงเพราะมั่นใจในหุ้นไม่กี่ตัวเองมากๆ
แล้วการทำตามๆกันล่ะครับ แบบพฤติกรรมตามแห่ ที่เรียกว่า herding behavior นี่ก็เป็นอคติเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เจอบ่อย คือเราทำตามคนส่วนใหญ่ไป เพราะอาจจะกลัวตกกระแส กลัวพลาดโอกาส หรือบางทีก็แค่เพราะเราไม่มีข้อมูลพอ เลยตามเขาไปก่อน ซึ่งมันอันตรายนะคะ เพราะการตัดสินใจแบบนั้นอาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ของเราเลยก็ได้
ครับ แล้วก็มีเรื่องการยึดติดกับความคิดเดิมหรือ anchoring ด้วยใช่ไหมครับ ที่แบบ ปรับตัวกับข้อมูลใหม่ๆ ช้า หรือลงทุนแต่กับอะไรเดิมๆที่คุ้นเคย
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ตั้งราคาในใจไว้กับหุ้นตัวหนึ่งพอราคาเปลี่ยนไปก็ยังยึดกับราคาเดิม หรือเชื่อข้อมูลแรกที่ได้รับมากเกินไป อีกอันที่น่าสนใจคือบัญชีในใจค่ะ mental accounting
บัญชีในใจ หมายถึงว่ายังไงนะครับ
คือการที่เราให้ค่าเงินไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าได้มายังไง เช่นเงินถูกหวยกับเงินเดือนที่หามาเหนื่อยๆเนี่ย เราอาจจะรู้สึกกับมันคนละแบบ เงินที่ได้มาง่าย ๆ ก็อาจจะใช้จ่ายง่ายกว่าไม่ค่อยคิดเยอะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเงินก็คือเงินมีค่าเท่ากัน
โหมีหลายอย่างเลยนะครับ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเราโดยไม่รู้ตัว แล้วพวกความกังวลเรื่องเงินล่ะครับ ที่เรียกว่า financial anxiety ที่หลายคนเป็นอยู่ มันเชื่อมโยงกับอคติพวกนี้ด้วยไหมครับ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ financial anxiety นี่คือความเครียด ความกังวลเรื่องเงิน ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างจ่ายบิลบัตรเครดิต ไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างอนาคตเกษียณอะไรแบบนี้ พอเราตัดสินใจพลาดเพราะอคติบ่อยๆ มันก็ยิ่งทำให้กังวล เครียด จนบางคนเลี่ยงที่จะคิดเรื่องเงินไปเลยก็มีค่ะ
แล้วมีวิธีรับมือไหมครับ ผมเคยได้ยินเรื่อง financial therapy หรือการบำบัดทางการเงิน อันนี้มันคืออะไร ต่างจากที่ปรึกษาการเงินทั่วไปยังไง
ต่างกันค่ะ ที่ปรึกษาทางการเงินหรือ financial counselor ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องการวางแผน การจัดพอร์ต แนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ financial therapist เนี่ยจะเน้นไปที่การสำรวจรากเหง้าทางความคิด ความเชื่อ อารมณ์ที่เกี่ยวกับเงินของเราค่ะ ว่ามันมาจากไหน ประสบการณ์วัยเด็กเป็นยังไง เพื่อให้เข้าใจทำไมเราถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ แล้วค่อยๆ แก้ที่ต้นตอ
อ๋อ เหมือนเน้นแก้ที่ใจก่อนแล้วค่อยไปเรื่องแผนการเงิน
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเข้าใจตัวเองก่อนว่าปมเรื่องเงินของเราคืออะไร
ฟังดูดีมากเลยครับ แล้วถ้าเราอยากจะเริ่มจัดการกับอคติหรือความกังวลพวกนี้ด้วยตัวเอง พอจะมีแนวทางหรือกลยุทธ์ง่าย ๆ บ้างไหมครับ
มีค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการสร้างความตระหนักรู้ในตัวเองหรือ self awareness ค่ะ ต้องรู้ทันความคิด อารมณ์ แล้วก็อคติของตัวเองก่อน ลองสำรวจดูว่าความเชื่อเรื่องเงินที่เรามีอยู่มันมาจากไหน มีความคิดแง่ลบอะไรที่เรายึดถือไว้หรือเปล่า แล้วลองท้าทายความเชื่อนั้นดู
ครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มีอะไรที่พอจะทำได้เลยไหม
การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ เป้าหมายที่วัดผลได้มันจะช่วยสร้างแรงจูงใจได้ดีมาก แล้วก็การใช้ระบบอัตโนมัติช่วยอันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เช่น ตั้งโอนเงินออม หรือลงทุนอัตโนมัติทุกเดือน หรือตั้งจ่ายหนี้อัตโนมัติ
อ๋อ ตัดอัตโนมัติได้เลย ลดโอกาสใช้เงินตามอารมณ์
ใช่ค่ะ เพราะเราตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนที่เรามีสติครบถ้วน ไม่ได้ใช้อารมณ์ตัดสินใจ อีกอย่างคือการฝึกชะลอความพึงพอใจ หรือ delay gratification ค่ะ แยกให้ออกระหว่างความอยากกับความจำเป็นจริง ๆ
อันนี้ยากเลยครับ ยิ้ม โดยเฉพาะเวลาเจอของลดราคา
จริงค่ะ <laughs> หัวเราะ ต้องฝึกค่ะ แล้วก็เรื่องการควบคุมอารมณ์ โดยเฉพาะตอนตลาดผันผวนมากๆ ต้องรู้ทันตัวเองว่ากำลังกลัวหรือกำลังโลภ ถ้าเครียดมากๆ ให้ถอยออกมาก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรตอนนั้น ที่สำคัญคือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะพอค่ะ ปกป้องสิ่งที่มีอยู่ ไม่ใช่เสี่ยงไปเรื่อย
สุดท้ายมีอะไรอีกไหมครับ
ๆ ให้ความสำคัญกับเวลาค่ะ ในหนังสือ Psychology of Money ก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกันว่า ปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ผลตอบแทนสูงๆในระยะสั้น แต่คือระยะเวลาที่เราให้เงินได้ทำงาน ให้มันอยู่ในตลาดนานพอ
สรุปแล้วการบริหารเงินให้ดีนี่ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขเลยนะครับ แต่เป็นการเข้าใจตัวเอง รู้ทันความคิด อารมณ์ อคติ แล้วก็สร้างวินัยหรือระบบขึ้นมารับมือกับมัน
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการเดินทางที่ต้องทำความเข้าใจตัวเองไปพร้อม ๆ กับการวางแผนการเงินเลยค่ะ ก็อาจจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า นอกเหนือจากอคติที่เราคุยกันไปเนี่ย มันมีค่านิยมหรือความเชื่อส่วนตัวลึกๆอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะกำลังชี้นำการตัดสินใจเรื่องเงินของเราอยู่ทุกวัน โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ ลองสำรวจตัวเองกันดูนะคะ